ผัก มื้อนี้ก้อยบักนาวเด้อค่ะ นี่ก้อยบักนาว ใส่บักนาวเป็นสีซีดๆนี่ล่ะคือก้อยส้มอะนะจ๊ะเนาะ แล้วก็นี่ล่ะผัก วิธีทำลงให้เบิ่งแล้วก็ลงให้เบิ่งแล้วก็ต้องกินสู่เบิ่งตั่วเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่กินเพิ่นก็สิว่าโอ๊ยแม่นอยู่บ่กินได้อยู่บ่จั่งซี้นะ เอ้า ไปพ้อกันเลยจ้าในกินกินกินจ้า
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วนะคะเนาะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ <laughs> ก้อยส้มบ่แม่นหยังดอกซื้อเนื้อมาแล้วเนาะบัดนี้มันเหลือหน่อยหนึ่งเหลือบางก้อนน้อยๆหนึ่งเสียดายก็เลยว่าลองเฮ็ดก้อยส้มสู่เบิ่งก่อนนะเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวลงวิธีทำแล้วบัดนี้ พอเฮ็ดแล้วมันต้องกินเด้ <laughs> แม่นบ่มันต้องกินบ่กินบ่ได้ดอกมันต้องกินค่ะ กินสู่เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮ็ดตั๋วเพิ่นเนาะแต่ถ้าบ่กินก็ขัวได้อยู่เด้อจ้าเด้อ <laughs> มาค่ะกินกันโลดจ้ะ ร้อนหลายมื้อนี้นะร้อนหลาย แนวถือกันดี บักมะระสีนี้บ่ค่อยขมแหม กินข้าวกันแล้วบ่น้อจ้ะ มาเด้อกินข้าว แต่ผู้ใดบ่มักก็ขัวขัวขัวก่อนเด้อ ว่าสิไปลาวไปบ่ไหวดอกร้อนโพด มันร้อนคักอีหลีแหมจ้ะแดดบักคักแหมหนูละคิดพ้อแต่เนื้อแดดเดียวอยู่เดี๋ยวนี้นะ เห็นยามใดก็ได้ถ้าซื้อมาแล้วกินบ่หมดซื้อมาเฮ็ดนะแต่อยากเฮ็ดบัดนี้ แฮ่ บักแตงซื้อ10 บาท ได้ตั้งหลายซื้อซอยเพิ่น ว่าสิไปส่งสินให้แม่ยังบ่ได้ไปส่งอยู่มื้อนี้ล่ะสิไปส่งให้เพิ่น เปิดไมค์แล้วบัดนี้ กินน้ำก่อนจักบาทก่อน ชนแก้ว เนี่ย หนูกินน้ำหมดมื้อกินข้าวบัดนี้กินแล้ว บ่แซ่บคือกินน้ำบัดนี้โอ๊ย ใส่กระเทียมดู ใส่กระเทียมบุญบักพริกติด ใส่กระเทียมบัดนี้ก็ไป อัน โอ้ยเหี่ยเด้อ กินกระเทียมแล้วก็ไปบอกไก่เขาเจ้าติเฮ้ย บ่อยากพาก กระเทียมอ่ะ แปรงฟันจั่งใดก็เอาบ่อยู่ สตอนำ ข้างบ้านมาส่อง สาวอันนี้มันคืออยู่ผู้เดียวติมันเว้านำผู้ใดเสียงดังๆเขาสิว่านะ อยากว่าเขาสิว่าหนูเป็นบ้าเขายังว่าหนูเป็นบ้าอยู่ หนูเห็นหยังหนูก็ยิ้มไปหมดเนาะเห็นผีบ้าหนูยังยิ้มใส่เนาะเอ้ามันสิเป็นหยัง เขาอารมณ์ดีเขาหัวเขาก็ยิ้มหัวนำเขาโลด แต่ว่าก้อยบักนาวนี่มันสิเป็นสีซีดๆ แซ่บ แซ่บ บ่ได้มาเล่นๆเด้อเนี่ย มากินให้มันอิ่มเลย เราสิไปหา นอนเว็นต่อไปเนี่ย หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไปเนี่ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนแดด ตากผ้าแป๊บเดียวแห้ง เลิศ ไปด่านคนก็หลาย คนหลายหลายเด้อยู่ด่านน่ะ ฝรั่งเกาหลีก็หลายเขาไปเที่ยววังเวียงเนาะ เขาไปเที่ยววังเวียงนะ เขาไปเที่ยววังเวียง เที่ยวไสล่ะ ส่วนมากก็มีแต่วังเวียงอะเนาะจ้ะเนาะ ไปมีแต่เกาหลีกับฝรั่งอวยตวยเด้อ ผู้สาววังเวียงเคยมาทักหนูอยู่ เคยมาพิมพ์ ทักทายหนูอยู่เนาะ สำบายดี เดี๋ยวข้อยไปเทื่อหน้าข้อยสิบอกเจ้าเด้อ ไกล ไกล ไกลแฮงไกลแฮงหลายเด้อเจ้า ข้อยบ่ทนนั่งรถเลยข้อยเมื่อย ตอนนี้อยากกินตำบักตองเนี่ย กับอีปู สิไปหามาสู่ตำเด้อ ผู้หญิงลาวเป็นผู้หญิงที่งามเด้หนูมัก ใส่ซิ่นเป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ โดย ใส่ซิ่นเป็นเอกลักษณ์ดี เว้าม่วนมาก แต่ว่าคนลาวกับคนไทยสิ ถ้าว่าขอบคุณเนาะ ของเพิ่นเพิ่นสิเว้าว่าขอบใจเนาะ ขอบใจ แต่ของเราก็ขอบใจในของเรานี่ก็คือแบบว่า ในลักษณะที่แบบว่า คนที่อายุเท่าๆกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของเพิ่นเป็นการเว้าแบบนั้น แล้วก็ของเราก็สิเป็นขอบคุณค่ะเนาะ ใช้ได้คือกัน ยุงกัด ไปอิหยังไปลาวก็ไปย่างอยู่หม้องขัวสะพานนี่ล่ะหนูน่ะ เข้าไปในเวียงก็โอ้เมื่อย ร้อน หาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ตอนนี้อยากไปไสบัดนี้ พู้นทางสังคมพู้นอำเภอสังคมแหมคะผาตากเสื้ออิหยังหั้นล่ะ แต่ว่าหนูบ่ได้อยากไปผาตากเสื้อดอก หนูอยากไปอั่นริมโขงอะ ไปพักรีสอร์ทริมโขงอะนะ อันรีสอร์ทอิหยัง อัน อิหยังบ้านไม้รึโคกไม้อิหยังสักอย่างล่ะ เข้าไปนอน ผู้เดียวนี่ล่ะ ไปนอนบ่ แบบ ก็แบบว่า <laughs> ฟังฟังเม้าเม้า ตอนแลงมาก็ นั่งเบิ่งแบบว่าน้ำโขงเบิ่งอิหยังไปซั้นน่ะบรรยากาศอะ เออ ตื่นเช้ามาแม่นบ่ตื่นเช้ามาก็จ๊ะเอ๋เปิดหน้าต่างสวัสดีค่ะน้ำโขงอิหยังจั่งซี้นะหนูอยากไปแบบนั้นหนูว่าหนูสิไปจักมื้ออยู่แต่ว่าหนูก็ไปแบบนั้นดู๋เดะไปผู้เดียวนี่ล่ะไป ตรงรีสอร์ทนั้นมันมีอาหารเช้าเนาะ เปิดมาเบิ่งรีสอร์ทบ่ต้องไปฮอดเชียงคานดอกเชียงคานคนมันหลายเนาะ ในสำหรับหนูแบบว่า เราอยากไปแบบ เบิ่งธรรมชาตินะ เปิดออกมาจ๊ะเอ๋ นะ <laughs> หนูเป็นบ้าหนูเป็นบ้า แบบนั้นล่ะ มันเป็นอิหยังที่แบบว่า มันเฮ็ดให้เราแบบ ผ่อนคลายอะ กลับมามาซื้อบักนัดบัดนี้ก่อนเมือหลายหลายบักนัด เหมือนเราสิไป ผาตากเสื้อบ่ ก็มีนะคะเนาะ หนูว่าหนองคายเนี่ย หนูบ่แม่นไทหนองคายเด้อ หนูเป็นไททางพู้นล่ะ คำชะโนดพู้นล่ะ พอหนูได้มาอยู่แล้วหนูมักนะ หนูว่ามันเป็นแบบ มันดีน่ะ เป็นเบิ่งบ่แห้งแล้งบ่หยังจั่งซี้นะ เออ ดีมัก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 บรรยากาศแบบธรรมชาติ บ่ได้กินแหนมเนืองสู่เบิ่งเนาะมาหนองคายต้องกินแหนมเนืองเดะแดงแหนมเนืองเดะ <laughs> อุดรก็มีอยู่วีทีแซ่บคือกัน โดยส่วนตัว มักวีทีแซ่บกว่า อย่าปากเด้ออย่าปากเดี๋ยวเขาสิว่าเรา หมูยอ หมูยอแซ่บ อาหารเวียดนามแซ่บ หนองคาย พออยู่ พออยู่พอกิน อืม หนูมักบักมะระเด้บัดนี้ แซ่บ บ่ขมอะ ปกติหนูสิว่ามันขมขมอะมันบ่ขมหนูเอาอันใส่ข้างในมันออกว่ะ บ่คือมันอัวน้ำมันพอน้ำนะมันบ่ขมอะ แซ่บ บึงกาฬก็เป็นตาไปเด้อ บึงกาฬน่ะอันที่เขาเอิ้นอิหยังก้อนหินอันนั้นน่ะที่มันเป็นก้อนหินคู่น่ะ อืมงามแล้วแถวบึงกาฬนะน้ำตกอะไรก็เยอะแยะเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันร้อนเนาะมันก็บ่มีน้ำตกบ่มีอิหยังล่ะ แต่ว่ามันก็ต้องเราก็ต้องไปยามที่แบบว่า เลือกฤดูที่มันถูกกันกับมันน่ะเนาะ มันก็งามหมดซุภาคของประเทศไทยหั้นล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็เลือกหม้องที่แบบว่ามันใกล้เราน่ะเนาะไปง่ายมาสะดวกอันที่เว้าเว้าอยู่นี่ว่า แบบมันใกล้เรามันใกล้หนู สะใจตอนนี้ก็อยากไปทะเลพู้นล่ะ หนองคายนี่พระหลาย วัดหลายเดะ มีแต่ไฟลืมเอิ้นกินข้าวมาเด้อจ้ากินข้าว หมดแล้วบักมะระ บักนัดบัดนี้เว้าเรื่องบักนัดก่อนเด้อ คิดพ้อ แถวอำเภอรัตนวาปีน่ะ บักนัดหลายบักนัด โพนพิสัยรัตนะพู้นล่ะทางอั่น เขาเบิ่งบั้งไฟพญานาคพู้นล่ะ บัดนี้ไปทางสังคมก็หลายหลายแต่ว่าหนูบ่รู้ว่าพันธุ์เดียวกันบ่เด้อ แต่แซ่บหวานฉ่ำคือกัน บักนัด ปากสวยนี่แม่นบักกล้วย กล้วยหอมหน่วยใหญ่ๆนะ ก่อนสิฮอดโพนพิสัยดอก บ้านนั้นก็ขายแต่กล้วย เป็นแต่ใดแต่ไรมาแล้วล่ะ ก็ทรงแซ่บแท้มื้อนี้ บ่เฮ็ดแบบนี้กินโดน มากินข้าวนำกัน มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันแป๊บนึง เอามากินต่อ เขามาถามหาบ้านคนไผสิไปรู้เนาะ บ่แม่นไทแถวนี้เนาะเธอค่ะ หนูว่า หนูขอโทษหลายๆเด้อค่ะ หนูอารมณ์อะ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ คิดนำหมู่มายืมเงินนี่ล่ะโอ้ย หนูตัดสินใจเลยจ้ะหนูตัดสินใจเลย เฮ็ดจั่งใดเขาบอกว่าเขาบ่มีเขาโอนไปให้แล้วแม่นบ่ มันบอกว่ามันกดบ่ได้ มันแม่นอยู่บ่ โอนมาให้ใหม่แหน่มันว่าจั่งซี้เอ้า หนูก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเอ้า ญาติพ่อแม่พี่น้องไปไสหมดคือบ่ตอนนั้นว่าซั้น บ่มีผู้ใดช่วยผัวเดะว่าซั้นหนูว่าจั่งซี้ล่ะ ผัวก็อยู่นี่ล่ะว่าซั้นมันว่า บัดนี้ ว่าอยู่ว่า เอามายืมอีกแหน่ เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องทางผัวเดะไปไสหมดหนูว่าจั่งซี้ล่ะ บ่ปากเว้ยหนูก็เลยว่าฮ้วย ให้ยืมได้เท่าที่ให้ยืมให้ยืมได้เท่าที่ให้ยืมหนูว่า เนี่ยก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ขอโทษเด้อค่ะเว้าคำนี้ค่ะกูนี่เป็นหมู่กูบ่แม่นแม่มึงเดะนี่กูเป็นหมู่ซั้นดอกก็เลยว่าเออกูมีต้องค่าใช้จ่ายต้องใช้หลายอย่างหนูว่าจั่งซี้ กูมีพ่อมีแม่ที่ต้องรับผิดชอบหนูว่าจั่งซี้ล่ะบ่แม่นสิเอาเงินมาให้คนมายืมบ่แม่นว่าสิมีเงินเยอะแยะขนาดนั้นหนูว่าจั่งซี้เลย แจ้ แล้วแต่เลย <laughs> คันแข้วเนาะ อย่าเบิ่งพื้นเทิงๆเด้อน้ำยังบ่อาบ ทาเด้อหมู่นี้ <laughs> อยากให้มันมาฟังหนูเว้านี่ เงินรู้จักหาหาผัวหาได้ สร้างคันแข้วขอโทษด้วยค่ะ หนูจมเลย เจอมัดนะเข้าไปเออหนูซวงวะเลยบัดนี้ คือจั่งหนึ่งหนูก็คิดนำเขาอยู่ดอก คือจั่งหนึ่งก็ว่า บ่แม่นว่าเราบ่ช่วยเราก็ช่วยอยู่ มันเป็นอิหยังมันคือสิกดบ่ได้ มันเอาไปเฮ็ดหยังหมดหั้นน่ะ ถ้าบ่ได้กูต้องตายแน่ๆว่าซั้นว่า ตายโลด กูสิตายคือกันนั่นล่ะซั้นดอกว่า อิหยังล่ะ แต่ว่าคำว่าหมู่เว้ากันจั่งใดก็บ่เครียดดอกเด้อ คำว่าหมู่กันนะคะ เอาเว้ามันบ่เครียดให้เราดอก มันเครียดกันถ้าเป็นหมู่กันอีหลีนะเนาะ เครียดกันยากแหม หนูกับมันก็หลายเทื่อแล้วล่ะ มึงบ่มีเงิน มึงก็กินดีอยู่ดีแท้หนูวะ ก็มันอยากซั่นนะ เบิ่งเหมือนเฮามี อิหยังตั้งหลายสิ่งหลายอย่าง เจ้าจมให้ดึงหู เคกะโหลกมันจักบาทขั้นแขวนะ อย่าให้มันมาฟังอยู่เนี่ย ปลูกเองนะจ๊ะ ปลูกเองจ้ะ แต่ไม่ไหวแล้ว นั่นนี่ก็มีบักพริก คือซ่องแสบแต่มื้อนี้ มันได้เว้าได้ฝอยบ่เหรอ หนูน่ะเป็นคนมักเว้ามักฝอยเด้ ลางคลิปแม่นบ่ คลิปใดว่าหนูสิบ่เว้า พยายามเว้าหลายหนูกินนะ มันกดดันเจ้าของ หาลางคนว่าหนูจ่มอะนะ กินของจะตรงสิล่ะค่ะ ไม่จ่มเนี่ยเนาะ เชื่อบ่ หนูคิดมา อ๋อ กูสิมาเว้าเรื่องนี้ว่าซั่น สิมาเว้าเรื่องนี้สู่ฟังนะจ๊ะ สุดท้ายคนละเรื่อง เก็บไว้ก่อนเรื่องนั้น คิดพ้อมื้อใดค่อยเว้า เรื่องนี้บ่มีการเตรียมมาดอก อัดแล้วก็คิดพ้อเว้าโลด เว้าสู่กันฟังเลย เกลี้ยงตับเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ ทรงแซ่บ เก็บไว้ซะ บักพริก ยาวก็ซ่างมันดอก เบิ่งบ่จบก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ หนูบ่เครียดดอก หนูขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คน บ่มีสู่ผู้สู่คน หนูบ่มีมื้อนี้เด้อ มันบ่แซ่บแท้ ก่อนไป ขอโทษ ขอโทษ ว่าสิไปอบสมุนไพร คือสิบ่ได้ไปดอกมื้อนี้ เขาหยุด ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งหนูค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมหนูค่ะ ถ้าบ่ได้ทุกๆท่านนี่โอ้ย หนูก็คือสิบ่มีโฆษณาเข้าบ่มีอิหยังจั่งซี้ดอกจ้ะ หนูเกรงใจเดะ จักสิตอบแทนบุญคุณคุณจั่งใดล่ะเนาะ <coughs> จั่งใดก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะเนาะหมดหนี้หมดสินมีแต่ความสุขนะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ